สวัสดีค่ะ เวลาที่มาเรียมว่างจากงานร้องเพลงนะคะ มาเรียมก็จะพักผ่อนแล้วก็ชม YouTube ช่องศักดิ์สิทธิ์ Channel และช่องเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม by ลุงตุ้ม เพราะว่าสองช่องนี้ได้รับทั้งสาระความรู้นะคะ แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินความบันเทิงด้วย ยังไงก็มาร่วมชมและกดติดตามไปพร้อมๆกับมาเรียมนะคะ
नमो देव्यै महादेव्यै शिवायै सततं नमः। नमः प्रकृत्यै भद्रायै नियता प्रणता स्मताम्। या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
สวัสดีครับ พบกับศักดิ์สิทธิ์ Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมได้พาทุกท่านมาที่จุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดภูเก็ต ที่เห็นอยู่เบื้องหลังผมนี้คือเทวาลัยพระพิฆเนศศรีมันคณปติ ตั้งอยู่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เป็นสถานที่เช็คอินในสายมูหรือสายพราหมณ์ฮินดูใหม่นะครับ โดยมีองค์ประธานคือองค์พระพิฆเนศปางดักดูเศษ แต่ในวันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันในเรื่องขององค์พระพิฆเนศขณะที่ถ่ายทำนี้เป็นเดือนผ่านช่วงเดือนแห่งความรักมาได้เพียง1เดือนนะครับ แต่ในสายพราหมณ์ฮินดูนั้น มีองค์เทพหรือองค์เทวีอีกหนึ่งองค์ ซึ่งหากผู้ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาได้มาขอพรในเรื่องของความรัก ก็จะทรงประทานพรให้สมความปรารถนา ทั้งในเรื่องของความรัก หน้าที่การงานและเงินทอง นั่นก็คือองค์พระแม่ลักษมีนะครับ เรื่องราวของพระแม่ลักษมีจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านติดตามผมมาเลยครับ ก่อนจะพบกับเนื้อหาของศักดิ์สิทธิ์ Channel รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไป และกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะครับ พระแม่ลักษมีเป็นเทวีในศาสนาฮินดู เจ้าแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง เป็นชายาและศักติหรือพลังของพระวิษณุ พระองค์เป็นหนึ่งในตรีศักติ คือพระแม่ปารวตี พระแม่ลักษมี และพระแม่สรัสวตี ตามตำนานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่า พระแม่ลักษมีมีกำเนิดมาจากฟองน้ำ ในคราวที่เหล่าเทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤต โดยขณะที่ผุดขึ้นมานั้น ทรงประทับนั่งในดอกบัวและพระหัตถ์ถือดอกบัว จึงมีอีกพระนามว่าปัทมาหรือกัมมาลา ซึ่งแปลว่าดอกบัว นอกจากนี้พระแม่ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีก เช่นชนทิชา แปลว่าเกิดแต่น้ำ หรือกสีราพทิตนยา แปลว่าลูกสาวแห่งทะเลน้ำนม ภัควดี แปลว่าผู้อำนวยโชค โลกมาตะหรือโลกมาตา แปลว่ามารดาโลก หริปริยา แปลว่าที่รักแห่งพระหริ หรือพระนารายณ์ อินทิรา แปลว่างาม และปัทมาวลัย แปลว่าผู้สถิตในดอกบัวหลวง แต่ขณะที่กวนเกษียรสมุทรนั้น ได้เกิดของวิเศษผุดขึ้นมาตามลำดับ ได้แก่พิษ เพชร พระแม่ลักษมี จันทรา ช้าง ม้า วัว และกระบือ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพระแม่ลักษมีทรงนำเพชรขึ้นมาก่อน ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูจึงเชื่อกันว่า พระองค์ยังเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ พระแม่จะประทานทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย และความสำเร็จในการทำมาค้าขาย การเจรจาต่อรอง และการประกอบธุรกิจ ใครที่บูชาจะช่วยเสริมดวงการเงิน ทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ พระแม่ลักษมีทรงเป็นพระชายาคู่บารมีของพระวิษณุ หรือพระนารายณ์ ไม่ว่าพระองค์จะอวตารไปอยู่ในปางไหน พระแม่ก็จะอวตารไปเป็นชายาของพระองค์เสมอ เช่นอวตารไปเป็นพระนางสีดา คู่กับพระราม อวตารไปเป็นพระนางรุกมินี หรือพระนางธาราเทวี คู่กับพระกฤษณะ อวตารไปเป็นพระแม่ธรณี คู่กับปสุรามาวตาร อวตารไปเป็นพระนางกัมมลา คู่กับวามนาวตารเป็นต้น ด้วยความรักอันมั่นคงของทั้งสองพระองค์ จึงทำให้มีผู้นิยมขอพรในเรื่องของความรัก ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว เพื่อช่วยเสริมดวงความรัก เพราะพระแม่ลักษมีเป็นผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว มีความรักที่ซื่อสัตย์ต่อสามี พระแม่มีกายสีทองและมีสี่มือ แต่มีบางตำรากล่าวว่าพระแม่ลักษมีมีสองมือ ตามคติความเชื่อของชาวอินเดียกล่าวว่า พระแม่ลักษมีทรงเป็นเทวีแห่งความงาม และทรงงามเลิศกว่าเทวนารีใด โดยรัศมีแห่งองค์พระแม่สุกปลั่งเป็นประกายอย่างสายฟ้าแลบ และมีกลิ่นหอมจากพระวรกาย ประหนึ่งกลิ่นดอกบัว หอมจะลุงไปไกลถึงหลายร้อยโยชน์ สิ่งที่พระแม่ลักษมีทรงถืออยู่ที่เห็นกันบ่อยที่สุดก็คือดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ และมักจะถือไว้สองดอก หรือไม่ก็ทรงถือหม้อน้ำพระหัตถ์หนึ่ง อีกพระหัตถ์หนึ่งหงายลงสู่พื้น มีเหรียญทองโปรยปลาย ลงมาจากใจกลางพระหัตถ์ หรือไม่ก็เทออกมาจากในหม้อ เป็นสัญลักษณ์ของเทวีแห่งโชคลาภและความร่ำรวย บางครั้งก็ทรงอาวุธบ้าง เช่นจักร อันบ่งความหมายถึงพระวิษณุเทพนั่นเอง คชลักษมี หรือพระแม่ลักษมีปางหลัก มีทั้งแบบนั่งและแบบยืนบนดอกบัว มีช้างอยู่ด้านหลังสองข้าง มีสี่มือ สองมือด้านหลังถือดอกบัว สองมือด้านหน้าโปรยเหรียญทองและประทานพร ประทานความสำเร็จทั้งการงาน การเงิน ความรัก พระแม่ลักษมีมีร่างอวตารทั้งหมด 8 แบบด้วยกัน หรือที่เรียกว่าพระอัตตลักษมี คือ ธัญลักษมี ปางแห่งความอุดมสมบูรณ์ในพืชพันธุ์ มี 6-8 มือ และแต่ละมือก็จะถือพืชพันธุ์ต่างๆกัน มาปรากฏเพื่อโปรดมนุษย์ หรือตามความเชื่อของคนไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในชื่อพระแม่โพสพ ธนลักษมี ปางแห่งความมั่งคั่งเงินทอง มี 6-8 มือ แต่ละมือถือศัสตราวุธต่างๆ เช่นหอยสัง จักร ธนู ดอกบัว และยกมือประทานพรและโปรยทอง ให้โชคทางด้านทรัพย์สินเงินทอง อาทิลักษมี ปางแห่งความสำเร็จในการงาน ความคิดสร้างสรรค์ มีสี่มือ ถือดอกบัว ธงชัย และอีกสองมือเป็นท่าประทานพร ให้โชคด้านการทำงาน ให้เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรค วิทยาลักษมี หรืออิศวรรยาลักษมี ปางแห่งปัญญา ความรอบรู้ การศึกษา มี8มือ ให้พรด้านสติปัญญาและการเรียน การให้โชคและการเสี่ยงโชค วีระลักษมี ปางแห่งนักสู้ มี8มือ ถือคันธนู ศร สัง ดาบ และอื่นๆ ให้โชคทางด้านพลังอำนาจ บารมี และความยิ่งใหญ่ วิชัยลักษมี หรือไสยลักษมี ปางแห่งชัยชนะและความแคล้วคลาด มี8มือ ถือหอยสัง มีด ดาบ ตระบอง หรือขวาน ให้โชคด้านการขจัดศัตรูและความสำเร็จ สันทนลักษมี หรือสันตนลักษมี ปางแห่งครอบครัว การคุ้มครองบุตร ความผูกพันระหว่างแม่ลูก มี6มือ ถือดาบ ถือกงจักร ถือหม้อสองด้าน และอุ้มเด็กนั่งบนตัก ให้พรทางด้านครอบครัว การขอลูก ทำให้ลูกหลานเชื่อฟัง ส่วนพาหนะขององค์พระแม่ลักษมีคือช้าง เพราะคนอินเดียถือว่าช้างเป็นสัญลักษณ์แห่งบุญญาธิการ พลังอำนาจและความมั่งคั่ง ดังกำเนิดพระลักษมีที่มีช้างโปรยน้ำถวาย อย่างไรก็ตามด้วยความที่พระแม่งามเลิศกว่าเทวนารีใด ทำให้มีเทพเจ้าและอสูรมากมายที่หมายปอง จนพระพรหมต้องเสด็จมารับและให้นางเลือกคู่ครองเอง ซึ่งพระนางได้เลือกพระวิษณุเป็นเทพสวามี ตรงนี้เองเป็นที่มาของพิธีวิวาห์แบบหนึ่ง ที่ฝ่ายหญิงต้องไปสู่ขอผู้ชายจากผู้ใหญ่ฝ่ายชาย หรือเป็นผู้เลือกฝ่ายชายเป็นสามีเองที่เรียกกันว่าสยุมพร ประเพณีนี้นอกจากจะพบในอินเดียแล้ว ยังพบในบางพื้นที่ของประเทศไทย อย่างที่จังหวัดแพร่แถบอำเภอสอง ก็ยังมีประเพณีนี้ให้พบเห็นอยู่ มีความเชื่อหนึ่งของคนไทยที่มีความเกี่ยวพันกับพระแม่ลักษมีอยู่ด้วย โดยสันนิษฐานว่าปางหนึ่งของพระแม่ลักษมี ซึ่งชื่อว่าพระธัญลักษมี นั่นคือพระแม่โพธิ์ศพที่คนไทยให้ความเคารพนับถือกันนั่นเอง ตามตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งเกิดทุกขภัยแห้งแล้งกันดารขึ้นในโลก เวลานั้นแสงอาทิตย์ร้อนแรง จนผู้คนออกจากบ้านไม่ได้ เมื่อถึงยามค่ำคืนบรรดาเกษตรกรจึงพากันบูชาพระวิษณุ แต่เวลานั้นพระวิษณุบรรทมหลับอยู่ ไม่ได้ยินเสียงวิงวอนของผู้คนในโลก พระแม่ลักษมีทรงได้ยิน ไม่กล้าปลุกบรรทม จึงแบ่งภาคมาเป็นพระธัญลักษมี หรือพระแม่โพธิ์ศพตามความเชื่อของคนไทยนั่นเอง เพื่อช่วยเหลือมนุษย์โลก โดยทรงนำมหาสังใส่น้ำมาโปรยปลายเป็นฝน และเนรมิตข้าวในนาให้เจริญงอกงาม การบูชาพระแม่โพธิ์ศพของเกษตรกรไทย ก็คือการบูชาพระแม่ลักษมีในปางนี้ สำหรับใครที่สนใจบูชาพระแม่โพธิ์ศพ มีคาถาบูชาดังนี้
या देवी सर्वभूतेषु
วิธีบูชาพระแม่ลักษมี ชาวฮินดูมักจะบูชาพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีไปพร้อมๆกัน ก่อนที่จะบูชาพระแม่ลักษมีต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน คาถาบูชาพระพิฆเนศ จากนั้นสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมี
भूतेषु मातृरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै नमस्तस्यै
คาถาบูชาพระแม่ลักษมีแบบสั้น หรือสามารถสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมีแบบย่อ ข้อห้าม ห้ามถวายสิ่งที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ และขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบเด็ดขาด หรือใครจะถวายน้ำอ้อย น้ำมะพร้าว น้ำตาลสดเพิ่มก็ได้ เวลาไหว้ใช้ธูป9 ดอก เคล็ดลับเสริมดวง หลังจากสวดบูชาพระแม่ลักษมีแล้ว ให้ขอพรจากพระแม่ลักษมี โดยการบอกชื่อนามสกุลตัวเอง และขอให้พระแม่ลักษมีประทานพร ประทานโชคลาภเงินทองแก่ตัวเรา หรือใครจะขอพรด้านความรักขอเนื้อคู่ก็ได้ เวลาอธิษฐานขอเนื้อคู่ ให้อธิษฐานว่า ขอให้เจอเนื้อคู่ที่มีบุญสัมพันธ์กัน หรือเนื้อคู่ที่ศีลเสมอกัน และถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้เจอ ขอให้พระแม่อวยชัยให้มีโชค มีลาภ และประสบความสำเร็จในด้านการงานและการเงิน ถ้าใครอยากให้คำอธิษฐานกับพระแม่ลักษมีได้ผลดี ทันใจ ลองกินมังสวิรัติหรือกินเจ แล้วแต่สะดวกก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ผลลัพธ์อาจจะขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาของแต่ละคน แม้ว่าจะไม่ได้นับถือศาสนาฮินดู แต่ถ้าทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส แรงศรัทธาก็จะส่งผลดีอย่างแน่นอน สำหรับวันสำคัญสำคัญที่นิยมไหว้บูชาพระแม่ลักษมีมีดังนี้ วันสีดานวมี จะมีพิธีบูชาพระแม่ลักษมีที่อวตารเป็นนางสีดา ทุกวันขึ้น9ค่ำเดือนอัศถะ หรือเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ใครที่อยากประสบความสำเร็จในด้านความรัก โชคลาภต้องไปไหว้สักครั้ง วันดีปาวลี หรือพิธีแห่งแสงสว่าง วันบูชาพระแม่ลักษมีเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวย ขอพรเพื่อความสำเร็จ ทุกวันแรม 14 ค่ำเดือนการติก หรือเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน เป็นช่วงที่พระแม่ลักษมีจะทรงประทานความมั่งคั่งร่ำรวย ผู้คนจะจุดไฟส่องสว่าง และเวลาเข้าร่วมพิธี ก็มักจะเอากระเป๋าสตางค์หรือสมุดบัญชีธนาคาร มาใส่พานร่วมพิธีด้วย บนโต๊ะบูชาไฟก็จะมีท่าน้ำอมฤต คือน้ำสะอาด นมสด เนย น้ำผึ้ง และโยเกิร์ต เพื่อตักอาบและถวายบูชาพระแม่ลักษมี โดยเริ่มจากการนำเอาดอกกุหลาบจุ่มน้ำมาประพรมตามองค์เทวรูป ตามด้วยน้ำอมฤตทั้งห้า โดยสิ่งบูชาทั้งหมดเกิดจากสี่ธาตุ คือดอกไม้ผลไม้เป็นธาตุดิน น้ำอมฤตเป็นธาตุน้ำ แสงจากไฟและแสงจากประทีปเป็นธาตุไฟ และการสวดบูชาคาถาเป็นธาตุลม วันวาราลักษมีวรัตตัม ตรงกับวันข้างขึ้นของเดือนสรวณะตามปฏิทินฮินดู มักจะตรงกับวันศุกร์ก่อนจะถึงวันเพ็ญเดือนสรวณะประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคม เป็นวันบูชาพระแม่ลักษมีเพื่อขอความรักโดยเฉพาะ มักนิยมขอพรให้คู่ครองและตนเองพบกับความรุ่งเรืองและสมหวังในความรัก หรือขอพรเพื่อความกินดีอยู่ดีในครอบครัว ตามความเชื่อของชาวฮินดู ในพิธีจะมีการอัญเชิญพระอัตลักษมี 8 องค์ มาให้พรแบบครบถ้วน ผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะแต่งตัวด้วยสีสันที่สดใส เน้นไปทางสีโทนชมพูบานเย็นหรือสีแดง มีการตกแต่งสถานที่ต้อนรับพระแม่ด้วยดอกไม้และดอกบัว ในประเทศไทยจะมีพิธีกรรมนี้ที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกศรีลมและวัดวิษณุเขตยานนาวา สำหรับผู้ที่อยากไปไหว้บูชาพระแม่ลักษมี สามารถเดินทางไปยังเทวสถานดังต่อไปนี้
सर्वभूतेषु शान्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शान्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु जातिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु जातिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
ซึ่งทุกสถานที่จะต้องเตรียมของไหว้ไปเอง เพราะไม่มีขายในบริเวณนั้นๆ ทุกท่านก็ได้ทราบถึงวิธีสักการะและเครื่องสักการะขององค์พระแม่ลักษมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสถานที่ใดมีองค์พระแม่ลักษมีอยู่ให้ท่านสักการะ ก็เชิญเลือกได้ตามอัธยาศัยครับสำหรับ EP นี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ ขอทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดศักดิ์สิทธิ์ Channel ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ